ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 3 สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ โซชาอาจจะย้ายฮาแลนด์ไปที่แมนยูในหน้าร้อนหน้าก็เป็นได้นะ โดยงานนี้ทางแมนยูของเราได้บรรลุข้อตกลงภายในเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการจะเซ็นสัญญาเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งแมนยูนั้นกำลังมองหาช่องทางในการย้ายทีมที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว หลังจากการซื้อกิจการของจินตซานโชและก็ลาเฟลวาราน ซึ่งแมนยูนั้นกำลังมองหาการฟื้นตัวจากความผิดหวังที่ล้มเหลวในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อหน้าร้อนที่แล้ว ซึ่งพวกเขาแพ้จุดโทษไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งทีมของนารุอมนะฮะจบอันดับ 2 ในฟุตบอลภารกิจ และด้วยการสัญญาที่ถูกต้องนั้น พวกเขาจะหวังว่าจะได้ทำให้ดีกว่านี้ ซึ่งปีศาจแดงยังคงสนใจกองหน้าเพื่อจะช่วยเสริมกำลังในการโจมตีอีกครั้ง และเดลิสตาร์สปอร์ตนั้นก็จะสรุปการซื้อขายนักเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไว้ตลอดทั้งวันเลยนะ ซึ่งนั่นก็เป็นข้อตกลงระหว่างแมนยูกับทางฮาแลนด์นั่นเอง โดยปีศาจแดงเชื่อมาว่าพวกเขาได้มีข้อตกลงกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อนำความรู้สึกของหนุ่มนอร์เวย์คนนี้มาสู่ทางแมนยูในหน้าร้อนในฤดูกาลหน้า ซึ่งตามการรายงานข่าวบัคค่ำของทางแมนเชสเตอร์นั้น โซชาได้บอกว่าเขานั้นมีข้อตกลงกับทางจอห์นแม็กชอฟผู้อำนวยการฟุตบอลที่จะทำทุกอย่างเพื่อเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งแมนยูนั้นต้องการกองหน้าในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยสัญญาของเอดิสันคาวานี่จะสิ้นสุดลงในปี 2022 พอดิบพอดี ส่วนฝั่งตัวเซเบ้นั้นจะมีการปล่อยยืมตัวนะ ซึ่งข่าวที่ว่านั้นก็คือนิวคาสเซิลนั่นเองที่สนใจทางตัวเซเบ้คนนี้ที่จะกลับลำและก็กลับมายืมตัวอักเซลตัวเซเบ้ตามที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเคยเสนอไปครั้งหนึ่งแล้ว โดยทางโซเซเบ้เนี่ยมีผลงานที่ใกล้เข้ามาในศึก PSG ในแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามเขาคนนี้ล้มเหลวในการบุกเข้าไปในทีมชุดใหญ่ สัญญาของทางโทเซเบ้จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า และโอกาสในการยืมตัวของเขาอาจจะเป็นนัดสุดท้ายของเขากับทางแมนยูก็เป็นได้ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็คือข่าวของทางเฮอร์ลิงบาวฮาแลนด์นะฮะก็มีแนวโน้มว่าถ้าเกิดว่าฤดูกาลหน้าร้อนนี้ไม่เสร็จเชลซีไปซะก่อน มีโอกาสว่าปีหน้าอาจจะเห็นเขามาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็เป็นได้ ถ้าเกิดว่าไม่เสร็จเชลซีไปก่อนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อเผยบินเรียนยังหวังจะย้ายหนีแมนยูแม้เทเวเรสบาดเจ็บหนักก็ตามที โดยทางเบนนอนเบรินเดียนนะครับผมกองหน้าของทางแมนยูทีมในศึกฟุตบอลภารกิจยังคงต้องการจะย้ายออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลา1ฤดูกาลแม้ว่าทางอเล็กเชลเลสจะได้รับอาการบาดเจ็บก็ตามทีตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวซึ่งแบ็กซ้ายชาวบราซิเลียนนั้นคาดการณ์กันว่าจะกลับลงสนามได้อีกครั้งในช่วงเดือนกันยายนหลังได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซึ่งทำให้เจ้าตัวนั้นต้องใส่เฝือกและใช้ไม้ค้ำอยู่ณเวลานี้ ซึ่งทางวิมเลียนนั้นลงสนามให้กับทีมปีศาจแดงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปถึง 14 นัด และกำลังมีข่าวได้รับความสนใจจากทางเซาแธมป์ตันที่ต้องการยืมตัวไปใช้งานเป็นเวลา1ฤดูกาลซึ่งเจ้าตัวนั้นจะต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะ แม้ทางเชลเลสนั้นจะได้รับอาการบาดเจ็บแต่ดาวรุ่งวัยปีรายนี้ก็มองว่าโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องในทีมชุดใหญ่ของทางแมนยูนั้นยังคงมีน้อยมากเลยนะเนื่องจากตำแหน่งแบ็กซ้ายและขวานั้นถูกจับจองโดยลุคชอและอารอนวิสก้าไปแล้ว รวมทั้งทางมีดิเอโก้ ดาโลที่เพิ่งกลับมารายงานตัวหลังจากลงในศึกยูโร 2020 ในสนามทีมชาติโปรตุเกสและก็มีข่าวมาว่าโซชานั้นยังต้องการตัวคีแรนทิเปียมาเสริมเกมรับให้แน่นขึ้นปึ๊กเข้าไปอีกนะ โดยมิมเรียนนั้นได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีซันทั้ง 3 นัดในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับทางทีมปีศาจแดงในช่วงที่ผ่านมาและก็มีโอกาสที่เขาจะได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวสำรองแทนลุคชอในฤดูกาลหน้าแต่เจ้าตัวนั้นก็ยังเชื่อมาว่าการได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องย่อมเป็นผลดีในการพัฒนาฝีเท้าของเขาในอนาคตอย่างแน่นอนครับ แต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีแอบหวังวานบิสก้าทันฟิตเปิดซีซั่นใหม่ในครั้งนี้ โดยทางนารอมโอเล่กุนชานะฮะผู้จัดการทีมของทางแมนยูคาดหวังมาว่าเกมเปิดฤดูกาลใหม่นี้กับทางลีดในวันที่ 14 สิงหาคมแบ็คขวาตัวจริงอย่างทางอารอนบิสก้าจะผ่านความฟิตกลับมาทันเวลาหลังจากมีปัญหาจากอาการบาดเจ็บในแมตช์อุ่นเครื่อง ซึ่งการรายงานจากทาง ESPN ได้บอกมาว่าวานบิสก้านั้นบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องที่เสมอแบรนท์ฟอร์ดไป 2-2 เมื่อสัปดาห์ก่อนส่งผลให้ไม่สามารถร่วมซ้อมกลุ่มได้กับทางแคมป์ที่สกอตแลนด์โดยสื่อดังอ้างมาว่ากองหลังวัย3 ปีรายนี้กำลังเข้าโปรแกรมเรียกความฟิตแบบส่วนตัวเพื่อเร่งความฟื้นตัวร่างกายกลับมาเป็นตัวเลือกให้เร็วที่สุดทั้งที่เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่ถึง2 สัปดาห์บอลก็จะเริ่มเขี่ยแล้ว โดยกรณีวานบิสก้าอ่อนฟิตจริงๆนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสของจิโก้ ดาโลดซึ่งซ้อมอย่างขยันขันแข็งตั้งแต่กลับมาจากยืมตัวจากเอซีมิลานเมื่อซีซั่นก่อนนั่นเอง ข่าวดีในการยกพล เปิดแคมป์ยังสกอตแลนด์นั้นก็คือกองหน้าอองโตนี่มาซิยานโกนหัวล้านเลี่ยนนะฮะฟื้นเข่ารีดเหงื่อกับกลุ่มเช่นเดียวกับกองหลังฟิลโจนที่หายหน้าหายตาไปนาน เท่ากับว่าเวลานี้ปีศาจแดงนั้นจะขาดมาครับแรชฟอร์ดที่เจ็บไหล่ดีนเฮนเดอร์สันที่ติดโควิดและก็แบ็กซ้ายอเล็กเทเลสที่มีการบาดเจ็บที่ข้อเท้าก็ขอให้พวกเขาเหล่านั้นหายเจ็บกลับมาลงช่วยทีมได้เร็ววันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดานโลตั้งเป้าชิงตัวจริงผีไม่หนีไปที่อื่นหรอกนะ โดยงานที่ทางเจโก้ดาโลดนะฮะฟูลแบ็กแมนยูตั้งเป้าจะเค้นศักยภาพของตนในการซื้อใจผู้จัดการทีมนารุอมเพื่อชิงตำแหน่งแบ็กขวากับทางอารอนบิสก้าหลังจากซีซั่นที่ผ่านมาไปเสริมประสบการณ์และความมั่นใจแบบยืมตัวกับทางเอซีมิลานมาแล้ว ซึ่งผู้เล่นวัย2ปีรายนี้ค้าแข้งไปยังซานซิโร่นะฮะถูกจับยืนทั้งแบ็คขวาตำแหน่งถนัดรวมไปถึงแบ็คซ้ายภาพรวมออกมาน่าพอใจแม้จำนวนเกมลงแข่งไม่มากพอ ซึ่งก็หวังยังถูกเรียกติดทีมชาติโปรตุเกสลุยศึกยูโร 2020 ฐานะตัวขัดตาทัพชูเอากอนเซโรที่ถอนไปเนื่องจากมีการบาดเจ็บ โดยกับเป้าหมายในฤดูกาล 2021 นี้ดาโลคนนี้ก็ได้บอกว่าอยากจะพิสูจน์ตนเองอย่างโอลด์แทรฟฟอร์ด ว่าตนนั้นยังมีของอยู่หาใช่ดาวรุ่งตลอดกาลโดยเขาได้บอกว่าเป้าหมายผมนั้นก็คือการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องอย่างเมื่อผมมีโอกาสในการลงสนามมากขึ้นเมื่อฤดูกาลก่อนมันคือจุดประกายความต้องการให้ผมมากขึ้นติโก้ที่เล่นทั้งหมด3นัดทำได้ถึง2ประตูแก่ทางรอสเดลี่กล่าวกับทาง MUTV ผมต้องการถูกส่งลงไปแข่งขันต่อไปผมต้องการทุ่มเททุกอย่างที่มีและก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปทราบว่าฤดูกาลก่อนนั้นน่าถึงแล้วแต่ยังสามารถทำได้ดีกว่านั้นอีกนะการออกไปเล่นแบบยืมตัวนั้นสมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากเป้าหมายในฤดูกาลก่อนก็คือได้ลงสนามมากยิ่งขึ้นหลายนาทีให้แข้งขาได้ทำงานสักหน่อยเสริม match finishing ก็บรรลุทุกอย่างแล้ว คิดว่าตนเองนั้นเป็นผู้เล่นมิลานคนเดียวที่สามารถยืนระยะได้ทุกนัดระหว่างฤดูกาลส่วนตัวถือเป็นเรื่องที่ดีนอกเหนือจากเวลาลงสนามพอสมควรนะ อย่างที่เรียนไปว่ามันสมบูรณ์แบบมีโอกาสที่จะรู้จักคนดีๆหลายร้อยรายนะฮะที่อยู่สโมสรนั้นบ้านเมืองน่าอยู่และผู้คนก็น่าอัศจรรย์ใจ ทุกฤดูกาลคุณจะได้เรียนรู้ไม่มากก็น้อยไม่เพียงแค่การใช้ชีวิตแต่ยังมี ด้านของฟุตบอลหรือประสบการณ์อื่นมากมายให้เติมเต็มนะ โดยโอกาสที่จะไปเล่นในลีกอื่นนั้นน่าทึ่งนะช่วยผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆหลายอย่างไม่เพียงแค่ในสนามแต่รวมไปถึงการใช้ชีวิตประสบการณ์นั้นมีคุณค่าและผมก็ดีใจที่ได้ตัดสินใจดังกล่าวเมื่อฤดูกาลก่อนนั้นซึ่งดาโลคนนี้กำลังลุ้นมีชื่อเป็น25แข้งขึ้นทะเบียนภารกิจทั้งนี้ต้องลุ้นให้แมนยูนะฮะไม่สามารถซื้อคีรันทิปเปียจากทางแอตเลติโกมาดริดได้สำเร็จในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันถ้าเกิดว่าทิปเปียไม่มานะฮะเดโก้ดาโลดก็มีความสุขอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะเป็นตัวตายตัวแทนของอาราบิชกาได้ไหม และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ